เคยสงสัยกันไหมครับว่าแอปพลิเคชันที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เอ๊ะมันถูกสร้างแล้วก็อัปเดตออกมาได้เร็วและต่อเนื่องขนาดนี้ได้ยังไง ในการอธิบายชุดนี้ เราจะมาไขความลับเบื้องหลังสายพานการผลิตซอฟต์แวร์อัตโนมัติ ที่เปลี่ยนโค้ดให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ถึงมือผู้ใช้อย่างราบรื่นกันครับ สำหรับคนในวงการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ มันมีคำคำหนึ่งที่แค่ได้ยินชื่อก็อาจจะเหงื่อตกกันได้เลยคำนั้นก็คือ Merge Day หรือวันรวมโค้ดครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนเอางานของคนเป็น สิบ สิบ คนที่ทำแยกกันมา มารวมกันโป๊ะเดียว ในวันเดียว โอ้โห นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของความโกลาหลเลย เอ๊ะแล้วทำไมทำไมการปล่อยซอฟต์แวร์มันถึงได้ยากแล้วก็เสี่ยงขนาดนั้นล่ะครับ จริง ๆ แล้วไอ้เจ้า Merge Day ที่ว่าเนี่ยมันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าใต้น้ำน่ะมันมีอะไรซ่อนอยู่ และนี่ก็คือหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ เริ่มตั้งแต่ความท้าทายในการปล่อยซอฟต์แวร์ แล้วไปดูว่าการทดสอบอัตโนมัติจะเข้ามาช่วยได้ยังไง จากนั้นก็จะเข้าเรื่องหลักของเราเลย ก็คือ CI/CD Pipeline แล้วมาดูกันว่าผลลัพธ์ในโลกธุรกิจจริง ๆ มันเป็นยังไง มีวิธีไหนที่จะยกระดับ Pipeline ของเราได้อีก แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยเรื่องที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องของวัฒนธรรมครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย เรามาดูจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทั้งหมดกันก่อน ลองนึกภาพตามนะครับ ทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ทีมหนึ่งที่แต่ละคนเนี่ยก้มหน้าก้มตาเขียนโค้ดในส่วนของตัวเอง คือต่างคนต่างทำอยู่ในโลกของตัวเองเลย โดยที่ไม่รู้เลยว่าโค้ดของเพื่อนร่วมทีมหน้าตาเป็นยังไง นี่แหละครับ จุดอ่อนสำคัญของกระบวนการแบบเดิมๆ แล้วปัญหานะครับ มันไม่ได้จบแค่นั้น มันเหมือนโดมิโนเลย ที่พอล้มตัวหนึ่งแล้วมันก็ล้มต่อๆกันไป คือพอเอาโค้ดมารวมกันปุ๊บ อ้าว เกิดปัญหาขัดแย้งกัน หรือที่เรียกว่า conflict ก็ต้องมาเสียเวลาแก้กันอีก จะให้คนมานั่งทดสอบ โอ้โห ทั้งช้า แล้วก็มีโอกาสพลาดสูงมาก และที่ร้ายที่สุดเลยก็คือ ยิ่งเราเจอปัญหาช้าเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายในการแก้ไขเนี่ยมันยิ่งแพงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ สุดท้ายการปล่อยซอฟต์แวร์แต่ละครั้ง เลยกลายเป็นงานช้างที่เต็มไปด้วยความเครียดและความเสี่ยงไปหมดเลย
แล้วทีนี้เราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงล่ะคำตอบแรกเลยนะครับ ที่เปรียบเหมือนกับการวางรากฐานให้บ้านเราแข็งแกร่ง ก็คือการทดสอบอัตโนมัติครับ มันเหมือนเป็นตาข่ายนิรภัยที่คอยรองรับเราเอาไว้ทำให้ทีมเนี่ยสามารถเดินหน้าพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มั่นใจ โดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะเผลอไปทำของเก่าพังหรือเปล่า
ถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือการที่เราเขียนโปรแกรมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพื่อมาทดสอบโปรแกรมที่เราสร้างขึ้นมาอีกที คือให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันทำงานซ้ำๆที่น่าเบื่อ แล้วก็ต้องใช้ความแม่นยำสูงๆแทนคน ซึ่งนี่แหละครับ คือกุญแจดอกสำคัญเลยที่จะปลดล็อกให้เราเข้าไปสู่โลกของ CI/CD ที่เรากำลังจะไปสำรวจกันต่อ คือข้อดีของมันเนี่ยชัดเจนมากๆเลย ทั้งเรื่องความเร็ว ความแม่นยำ แล้วก็ความสามารถในการทำงานซ้ำๆได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดทำให้เราได้feedback ที่รวดเร็วมากๆว่า โค้ดใหม่ที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปเนี่ย เออ มันไปทำให้ส่วนอื่นพังหรือเปล่า และนี่ก็คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ โอ้โห ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ในการสร้างสายพานการผลิตอัตโนมัติครับ ซึ่งการทดสอบเนี่ยมันก็มีอยู่หลายระดับนะครับ ระดับที่พื้นฐานที่สุดเลย เราเรียกว่า unit testing อันเนี้ยจะเน้นทดสอบโค้ดทีละฟังก์ชัน แยกกันเป็นส่วนๆเลย เพื่อให้แน่ใจว่าเฮ้ยส่วนประกอบที่เล็กที่สุดเนี่ยมันทำงานได้ถูกต้องตามที่เราคาดหวังไว้นะครับ แต่ว่าการที่ชิ้นส่วนเล็กๆ แต่ละชิ้นมันทำงานได้ดีเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าพอเอามารวมกันแล้ว มันจะทำงานด้วยกันได้แบบราบรื่นเสมอไปนะครับ นั่นเลยเป็นที่มาของการทดสอบในระดับถัดไป ก็คือ integration testing ซึ่งการเป็นการทดสอบการทำงานร่วมกันของส่วนต่างๆ อย่างเช่นแอปพลิเคชันของเราเนี่ยมันคุยกับฐานข้อมูลได้ถูกต้องหรือเปล่า อะไรแบบนี้ครับ และพอขยับขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ก็จะเป็นการทดสอบที่จำลองการใช้งานจริง ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบผ่าน เอ พี ไอ ที่ระบบอื่นๆ จะมาเรียกใช้ หรือว่าการทดสอบผ่านหน้าจอหรือ ยู ไอ เพื่อเลียนแบบพฤติกรรมของผู้ใช้จริง ๆ เลยครับ คลิกตรงนั้นพิมพ์ตรงนี้ เพื่อให้เรามั่นใจว่าประสบการณ์การใช้งานเนี่ยจะออกมาดีที่สุด เอาละครับ ทีนี้พอเรามีตาข่ายนิรภัยอย่างการทดสอบอัตโนมัติที่แข็งแรงแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาสร้างสายพานการผลิต ที่จะนำทุกอย่างมาร้อยเรียงเข้าด้วยกัน นั่นก็คือโลกของ CI/CD Pipeline นั่นเองครับ ถ้าให้สรุปแบบสั้นๆเลยนะครับ CI/CD Pipeline เนี่ยมันก็คือ Workflow อัตโนมัติ ที่จัดการทุกอย่างตั้งแต่การรวมโค้ด ทดสอบ ไปจนถึงการส่งมอบซอฟต์แวร์ไปให้ถึงมือผู้ใช้ ลองนึกภาพว่าเป็นเหมือนวาทยากรที่คอยควบคุมวงออร์เคสตราทำให้เครื่องดนตรีทุกชิ้นบรรเลงไปพร้อมกันอย่างลงตัวเป๊ะๆเลยครับ อ่าเดี๋ยวภาพนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมการทำงานของมันชัดขึ้นนะครับ จุดเริ่มต้นเลย คือเมื่อนักพัฒนาส่งโค้ดใหม่เข้าไปที่ส่วนกลาง จากนั้นปุ๊บสายพานอัตโนมัติจะเริ่มทำงานทันทีเลย เริ่มจากการสร้างหรือ build code ให้กลายเป็นแอปพลิเคชันที่ทำงานได้ ต่อด้วยการทดสอบอัตโนมัติในทุกระดับที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ ถ้าผ่านทั้งหมดมันก็จะถูกส่งต่อไปที่ staging ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมจำลองที่เหมือนของจริงเป๊ะๆเลย เพื่อตรวจสอบเป็นครั้งสุดท้าย และเมื่อทุกอย่างโอเค มันก็จะถูกปรับใช้หรือ deploy ไปยัง production ซึ่งก็คือเซิร์ฟเวอร์จริงที่ผู้ใช้งานของเราเข้ามาใช้กันนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ โอเค เรามาเจาะลึกที่ตัวแรกกันก่อน ซี ไอ หรือ Continuous Integration หัวใจของมันง่ายมากเลยครับ คือการรวมโค้ดบ่อยๆ เพื่อแก้ปัญหาไอ้เจ้า merge day ที่เราพูดถึงกันตอนแรกนั่นแหละ คือทุกครั้งที่มีโค้ดใหม่ถูกส่งเข้ามาในระบบ ระบบมันจะตรวจสอบทันทีเลยว่า เฮ้ย โค้ดใหม่เนี่ยมันเข้ากับของเดิมได้หรือเปล่า มีปัญหาอะไรไหม
ส่วนตัว ซี ดี เนี่ยมันมีความหมายอยู่ สอง อย่างนะ ที่คล้ายกันแต่ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว แบบแรกคือ continuous delivery อันนี้คือทุกอย่างเป็นอัตโนมัติหมดเลย จนถึงขั้นที่ซอฟต์แวร์พร้อมจะปล่อยแล้ว แต่ยังต้องรอคนมาเป็นคนตัดสินใจกดปุ่มสุดท้าย เหมือนมีปุ่มใหญ่ๆ ปุ่มเดียวให้กด ในขณะที่ continuous deployment โอ้โห นี่คือขั้นสุดของระบบอัตโนมัติแล้วครับ ถ้าโค้ดมันผ่านการทดสอบทุกด่านได้นะ มันจะถูกส่งตรงขึ้นไปให้ผู้ใช้ได้ใช้งานทันที โดยที่ไม่ต้องมีมนุษย์เข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยแม้แต่นิดเดียว มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ แล้วทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย มันสำคัญกับโลกธุรกิจหรือกับผู้ใช้งานทั่วไปยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สิ่งที่ได้กลับมาแบบเต็มๆเลยนะครับ ก็คือความสามารถในการส่งมอบฟีเจอร์ใหม่ๆ ได้เร็วขึ้นมาก คุณภาพของซอฟต์แวร์ก็ดีขึ้น เพราะเราเจอปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆ ความเสี่ยงในการปล่อยของใหม่แต่ละครั้งนี่ลดลงแบบมหาศาล แล้วทีมงานเองก็สามารถทำงานร่วมกันได้แบบราบรื่นขึ้นเยอะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันแปลว่าธุรกิจสามารถตอบสนองต่อความต้องการของตลาดได้เร็วกว่าคู่แข่งนั่นเองครับ แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ ทรงพลังมาก ๆ มีการศึกษาพบว่าการนำ ซี ไอ ซี ดี มาใช้เนี่ยสามารถช่วยลดสิ่งที่เรียกว่าหนี้ทางเทคนิคได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไอ้เจ้าหนี้ทางเทคนิคเนี่ยมันก็คือปัญหาคุณภาพโค้ดที่เราอาจจะซุกๆ ไว้ใต้พรม กะว่าเดี๋ยวค่อยมาแก้ ซึ่งมันรอวันที่จะกลับมาระเบิดใส่เรากลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต แต่เจ้าระบบอัตโนมัตินี่แหละครับ ที่จะช่วยให้เราเห็นแล้วก็จัดการกับมันได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย แน่นอนครับว่าโลกของ ซี ไอ ซี ดี มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ มันยังมีเครื่องมือแล้วก็กลยุทธ์ขั้นสูงอีกเพียบเลย ที่จะทำให้pipeline ของเราเนี่ยทรงพลังยิ่งขึ้นไปอีก คือในตลาดตอนนี้มีเครื่องมือให้เลือกใช้เยอะมากครับ บางตัวอย่าง Jenkins ก็เปรียบเหมือนรถกระบะคลาสสิกเลย แข็งแกร่ง ปรับแต่งได้ทุกอย่าง ส่วนบางตัวอย่าง GitLab หรือ GitHub Action ก็มาแบบครบวงจร รวมทุกอย่างไว้ในที่เดียว จบเลย หรืออย่าง Circle ซี ไอ และ เอ ดับเบิลยู เอส Code Pipeline ก็เกิดมาเพื่อโลกของ Cloud โดยเฉพาะ ซึ่งการจะเลือกใช้อะไรก็ขึ้นอยู่กับความต้องการ แล้วก็สภาพแวดล้อมของแต่ละทีมไปครับ แล้วนอกจากเรื่องเครื่องมือนะครับ เรายังสามารถเพิ่มความสามารถให้pipeline ของเราได้อีก อย่างเช่น การใส่ขั้นตอนสแกนหาช่องโหว่ด้านความปลอดภัยเข้าไปโดยอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่า DevSecOps หรือการใช้โค้ดเพื่อสร้างและก็จัดการโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมด ที่เราเรียกว่า Infrastructure as Code หรือแม้กระทั่งใช้เทคนิคการปล่อยของเจ๋งๆ อย่าง Blue Green ที่ทำให้เราอัปเดตระบบได้โดยที่ผู้ใช้ไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่นิดเดียว สุดยอดมากครับ และสุดท้ายครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ คือ ซี ไอ ซี ดี มันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีหรือเครื่องมือ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมการทำงาน ซึ่งเป็นหัวใจหลักของแนวคิดที่เรียกว่า DevOps เลยครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของการเดินทาง จากความโกลาหลของ Merge Day มาสู่สายพานการผลิตซอฟต์แวร์ที่ลื่นไหลและเป็นอัตโนมัติ ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามต่อไปว่า ในเมื่อวันนี้เราสามารถทำให้การส่งมอบโค้ดเป็นอัตโนมัติได้แล้ว พรมแดนต่อไปของระบบอัตโนมัติที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกเทคโนโลยี มันคืออะไร ขอบคุณที่ติดตามครับ